สวัสดีครับ ผมช่างน้อยไมโครไพล์นะครับ วันนี้พามาชมตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้สีแดงนะครับ ลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับ เสร็จพร้อมส่งนะครับ เครื่องคูโบต้านะครับ ZT155 นะครับ รับประกัน 3 ปีจากศูนย์คูโบต้านะครับ หัวเดินของใหม่นะครับ roller carrier ล้อนำแท็กยางของใหม่ทั้งชุดนะครับ ครับนี่บินใหม่นะครับ ชุด control ของใหม่นะครับ สายใหม่ทั้งทุกเส้นนะครับ มีขาช้างนะครับ มีขาช้างตัวนี้นะครับ ที่เป็นมือสองอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นทุกอย่างเป็นของใหม่นะครับ ตัวนี้ลูกตุ้ม 1.2 ตันนะครับ ความกว้างตัวรถอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ความสูง 3 เมตร 10 ความยาว 2 เมตร 90 นะครับ รวมลูกตุ้มนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมนะครับ กับทีมงานช่างน้อยไมโครไพล์โรงงานเราอยู่เขตลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับ สวัสดีครับ